อ่าเป็นสไตล์ครับ
น่ารักจะตาย
จันโจเหรอ
มันโจสอง
เหมือนจันโจเลย
อืม
โทรศัพท์เราโทรศัพท์ผม
ที่ที่ต่อแถวกันอยู่กันใช่ไหมพี่
ใหญ่ไปไหมทุกคนหรือว่าให้มันเล็กกว่านี้ สักแปดสิบอะไรเงี้ยเล็กไปไหม พี่เดินสายขายโจ๊กเลยตอบแชทสาวไปพักเลย ผมว่ามันเล็กไปผมก็มองหันมันเล็ก
เนิ่นนาน
เฮ้ย
ที่ฉันต้องแปลกใจ เห
เฮ้ยนี่มัน
ตุใด
ไอ้เจมส์
เจ้าหญิงต้องรอเจ้าชาย
ไอ้เจมส์ไอ้ยิก ยิกคำย้อยเชี่ยจำเสียงได้ เหลือจะเชื่อนะ
คือแล้ววันหนึ่งแต่ฉันก็มีโอกาสได้เดินเข้าไป ข้างในปราสาทจะมีเจ้าหญิง
ไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ รู้จักกันนะครับผมกับเจมส์รู้จักกันนะ
ถูกขังอยู่บนหอคอยด้วยเวทมนต์ที่เหมือนไม่มีเหตุผล
ดูแต่งตัวเดี๋ยวใช่ด้วย
ของใครสักคน และต้องทุกข์ทน จนกว่าที่จะมีใคร
จะหมดโควิดพาแฟนไปเที่ยวเชียงใหม่จะแวะไปนะครับได้ครับยินดีมากๆครับ
ใครสักคน ต้องทนอีกนานแค่ไหน
จำเสียงได้เลยมีอยู่คนเดียว
ต้องทนอีกนาน
เสียงยังเงีย
เท่าไหร่
เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นนาสิกเลย
แล้ววันหนึ่งก็มีเจ้าชายที่ไม่เคยกลัวกับอันตรายกวัดแกว่งดาบคู่กาย
เพลงนี้ร้องยากมากผมเคยดูเนื้อละเนื้อโคตรเยอะเลย
หมายจะทำลายคำสาปทันใดที่เจ้าหญิงได้ยินดังนั้น ก็วิ่งออกไป ที่มุมระเบีย
เดี๋ยวทุกคนฟังเพลงกันก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตทานข้าวแป๊บนึงนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการ
งหวังเพียงที่จะได้พ บเจ้าชายที่รอมาแสนนาน
support นะฮะเดี๋ยวเราคืนนี้เราอยู่ด้วยกันยาวๆเลยนะฮะ แล้วก็ตามธรรมเนียมเดิมนะ ออกไปถ่าย
การรอคอยจบจากวัน
เอ็ม วีนะวันนี้ฟิตมาก
นี
โอเคครับเดี๋ยวฟังเพลงกันไปก่อนนะ
้พอที่กับความทรมาน คือเจ้าหญิงรอคอยเจ้าชายอยู่บนนี้รอคอยเจ้าชายมานานนานเต็มที่วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายวันที่เวทมนต์หมดความหมายวันที่จะไปจากหอคอยนี้ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าชาย เจ้าชายรูปงามไม่กลัวปีศาจร้ายมีทั้งกายและใจที่เข้มแข็ง ปีศาจร้ายกำลังเริ่มอ่อนแรงถูกแทงเข้าตรงกลางหัวใจ จึงตะโกนจะรอเธออยู่บนนี้เจ้าชายแงนขึ้นมองมามาไม่ทันใดปีศาจร้ายยังไม่ทันได้สิ้นใจลอบทำร้ายเจ้าชายในทันใด และแล้วเรื่องนี้มันเริ่มเลวร้ายจากรอยยิ้มที่มีเริ่มจางหายเลือดไหลซึมออกจากกายเจ้าชายทรุดลงตรงพื้นดินเจ้าหญิงนิ่งไปในทันใดจึงจะทำอย่างไรต่อจากนี้จึงจะทำอย่างไรต่อไปดีเมื่อไม่มีเจ้าชาย
เฮียได้เจอหยิกด้วยคุ้มวันนี้คุ้มมามาวัดคุ้มเลย
คุ้ม คุ้มมาก คุ้มมาก
คือเจ้าหญิงจะไม่รอคอยเจ้าชายแล้วจะไม่รอคอยอยู่บนนี้ จะข้ามกำแพงเพื่อจะไปหาเจ้าหญิงกำลังจะไปหากำลังจะเดินทางข้ามนภา ไปหาเจ้าชายแล้วเรื่องนี้ก็เดินมาจนบทสุดท้ายไม่เหลือเจ้าหญิงเจ้าชายแล้วไม่เหลืออะไรนอกจากตัวฉันที่ยืนมองเธออยู่บนนี้อยู่บนหอคอยที่ไม่มีทางออกไม่มีทางออกฉันเป็นเจ้าหญิงคนต่อไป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